สวัสดีครับ วันนี้ทำ ประตูปีกนก ของ โตโยต้า แคมรี่นะครับอันนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆตอนนี้ถอด ลองถอดอยู่ นี่ถอดเสร็จมาละ เป็นไงรอติดตามชมนะครับ นานๆลงคลิปทีก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ ให้ติดตามชมด้วยนี่แคมรี่ ดูซิว่าจะสวยแค่ไหน ผม ชื่อหนุ่ม จากร้าน N&N เจริญโมดิฟายรับติดตั้งประตูปีกนกนะครับ นี่กว่าจะสวย กว่าสำเร็จก็ดูนะ ทุกคน ไม่ใช่งานง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ก็ดูเนาะคร่าวๆวันนี้ ยังไงไม่มีอะไรมาก นี่ถอดละเดี๋ยวดู ถอดเรียบร้อย ให้ดูเนี่ย รถทุกคัน ดู พอเสร็จก็มาตัดคีบเนี่ยตัดคีบข้างๆเนี่ยนะ ตัดนี้ทุกคันตัดริมๆนะ คีบริมข้างๆ ไม่โฟกัส เห็นไหมคีบนะ อันที่ตัดแล้วนี่อันที่ตัดแล้วเนี่ย จากข้างบนเลย ตัดลงมา ตัดลงมาลงมาก็มาเหลือนี่หน่อยหนึ่ง นะ นี่คือตัดแล้ว ต้องตัดทุกคัน รู้จะแพงแค่ไหนก็ต้องตัดทุกคัน นี่ดูกันนี้ยังไม่ตัด นี่ยังไม่ตัดเป็นอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยมันหนามันติด ยังไงต้องตัดเหมือนคันนั้นเหมือนข้างนั้นตัดตรงนั้นกัน แล้วก็ตัด อย่างให้ดูนะครับเนี่ย อันนี้ก็เจ้าของก็ ยังวัยรุ่นอยู่ก็อยากทำประตูปีกนกมั่ง แต่งประตูปีกนกมั่ง เมอร์ชั่นจัดเลยจัดเลย นี่ก็ให้ดูคร่าวๆนะนี่ ตอนถอดก่อนจะถอดประตูให้ mark เอาไว้ มาไว้แบบนี้ เพื่อเวลาใส่ประตูแล้วให้มันจะได้ตรงตำแหน่งเดิม mark ต่ำสูงเอียงต่ำเอียงสูงบ้าง กับที่ประตูเนี่ยนะ เราประกอบแล้วก็ตรงตำแหน่งเดิมเดินหน้าถอยหลัง ก่อนจะเชื่อม ดูว่าจะถอด ออกได้มาขนาดนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ก็ เดี๋ยวไงทำเป็นตัวอย่างนะ โอเคก็จบรายการแค่นี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วรอติดตามชมแล้วกัน ในถ่ายคลิปวิดีโอให้เรื่อยๆดูให้เรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอเคครับผมขอบคุณครับ